สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่เปรียบเทียบนะครับของชาวราศีสิงห์ เรามาดูกันนะครับ A จะดีกว่าไหม หรือว่า V จะดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองตีต่าง เราอยากให้ A เป็นอะไร แล้วอยากให้ V เป็นอะไร แล้วเดี๋ยวเรา มาดูความหมายกันว่า เอ๊ะ A จะดีกว่าไหม หรือว่า V จะดีกว่า โอเค ได้ไพ่มาแล้วนะ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของ A เราอยากให้ A เป็นอะไร แล้วเราอยากให้ V เป็นอะไร A ครับ ใบที่หนึ่ง ถ้าเราเลือก A เราอยากให้ A เป็นสิ่งนั้น เป็นทางเลือกของเรา A ใบที่หนึ่งครับ ราชาดาบ แน่วแน่ ใช่ป่ะ มีคำว่าแน่วแน่ มีคำว่าสุขุมหลุม สุขุม นิ่ง ใจเย็น เหตุและผลเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ มีคนมาช่วย มีคนมาช่วยนะ ราชาไม้ มีคนมาช่วยทำให้ เหตุการณ์สถานการณ์มันราบรื่นขึ้น ราชาดาบ เป็นเรื่องของการตัดสินใจ เออ ตัดสินใจอย่างมีเหตุมีผล ทีนี้เรามาดูต่อ V ล่ะ V คืออะไร V คืออัศวินถ้วย ไปต่อก็ไปไม่ได้ จะถอยก็ถอยไม่ได้ มันอยู่ในสภาวะของ การหยุด การคิด การมองไปข้างหน้า หนทางที่มีแม่น้ำมาขวางกั้น จะหยุดก็หยุดไม่ได้ ไปต่อก็ไปไม่ได้ ทีนี้เรามาดูต่อ A A ใบที่สอง เป็นสิบเหรียญ ดีไหมล่ะ อยากได้เงินเยอะๆมีผลประโยชน์ โอเคไหม แล้ว V ล่ะ V มันมีความสุข เห็นไหมสามถ้วย สนุกสนานความสุข รื่นเริงบันเทิงใจเพื่อนฝูงเยอะแยะ อ่ะโอเค เราตอนนี้เราเห็นอะไร ในระหว่าง A กับ V นักเรียนนักศึกษา A เนี่ย มุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะได้ผลประโยชน์เงินทองเป็นกอบเป็นกำทำเพื่อมรดกทำเพื่อทรัพย์สิน ทำเพื่อสะสม อ่า เห็นไหม วีล่ะ ทำไปใช้ไปมีความสุข ใช่ปะ ราอัศวินถ้วยสุขกายสุขใจสบาย อืมแต่มันจะไปต่อไม่ได้ เพราะว่าอะไร บางทีมันก็มีอุปสรรค จะเก็บเงินจะเก็บเงินก็หมดอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องให้ต้องใช้ต้องจ่าย ทำไมล่ะก็สามถ้วยไง ทำไปใช้ไปมีความสุข โอเคไหมแต่ในหนทางของ A นะสำหรับคนที่เลือก A มันต้องมีแผนมันต้องมีแพลน ใช่ปะราชาดาบ ทำอะไรแล้วมันต้องมีหลักมีการ เออจิตใจแน่วแน่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วแหละว่า A เนี่ย มันต้อง ต้องจริงจังจริงใจจริงๆนะ เออ ตั้งใจที่จะเก็บเงินตั้งใจที่จะออมเงินตั้งใจที่จะหาผลประโยชน์ แต่ V เนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น V เนี่ยทำไปใช้ไปมีความสุขในขณะนั้น ไม่ได้มองถึงอนาคต เพราะอะไรถึงบอกว่าไม่ได้มองถึงอนาคต อัศวินถ้วยครับ เอาแค่เหตุการณ์ปัจจุบันเอาณนาทีนี้เอาณตอนนี้ ยังไม่ได้คิดถึงไปไกลขนาดไหนไปได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละ สามถ้วย เห็นปะยังสุขยังสนุกอยู่ โอเคแหละต่อไปเรามาดูไพ่ตัดสินเลยนะไพ่ใบสรุปตัดสิน ถ้าเลือกทาง A คุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ มหาเด็กถือไม้รู้จัก ปรับตัว เรียนรู้ที่จะปรับตัว อ่า เรียนรู้เข้าใจ วิธีการปรับตัวเพราะว่าอะไรถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็ตาย ถ้าไม่ปรับตัวเราก็อยู่ไม่รอด เห็นปะเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยถ้าเลือก A นะคุณต้องตัดสินใจที่จะต้องเก็บเงินเก็บทองได้ละ ตัดสินใจที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ในเรื่องของการออม การเก็บการสะสมไว้เยอะๆอ่า โอกาสที่จะเรียนรู้ โอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆมันมีอยู่นะมีอยู่ในไพ่ชุดนี้ ของ A แล้วของ V ล่ะ V ก็เป็นไม้เหมือนกันจะเป็นราชินีไม้ ไม่สนไม่แคร์ A มีการเรียนรู้พัฒนาสิ่งใหม่ๆพร้อมปรับตัวอยู่เสมอ แต่ V อยู่ณปัจจุบัน ไม่ได้ไปมองถึงอนาคตอันไกล ทำเท่าที่ทำได้ตามความสามารถทำตามกำลังอยู่กับปัจจุบัน ถึงแม้จะเป็นไพ่เหมือนกันเป็นไพ่ไม้เหมือนกัน แต่ราชินีไม้อะ คิดว่า คิดว่าตัวเองมีความสามารถ ไม่ต้องปรับไม่ต้องเปลี่ยน ใช่ปะไม่ต้องปรับไม่ต้องเปลี่ยนบัลลังก์ที่ราชินีนั่งไม่ต้องปรับไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ทำตามที่เรา เพราะว่าในบรรดาไพ่ไม้อะ มหาดเล็ก อัศวิน ราชาสามใบเนี้ยต้องพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอ มีแต่ไพ่ราชินีไม่ต้องปรับตัวอะไร ใช้แต่ความสามารถแก้ไขปัญหาได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือก A ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวอยู่เสมอต้องเรียนรู้หาความรู้ มันมีคำว่าเรียนรู้เพราะว่าเป็นไพ่มหาดเล็กถือไม้ ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวอยู่เสมอ อ่ะ เรามองมองเห็นถึง V V มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ป่ะเรานึกว่าเอ๊ะ ในชีวิตนี้ ในการทำในการเปรียบเทียบเนี่ย เราอยากจะได้อะไรที่มันมั่นคงมันเสถียรมันดีที่สุดแต่ในสำหรับ V เนี่ย อัศวินถ้วยสามถ้วย มันมีความสุข มันสุขนะ ใช่ป่ะมีความสุขมันสุขแต่มันไม่ได้มองถึงไกลขนาดนั้นไม่ได้มองไกลถึงอนาคตอะไรมากมาย เอาแค่น้ำปัจจุบันเนี้ยเท่านั้นพอแต่ของ A เนี่ย A ไม่ได้มองถึงปัจจุบันแต่ A มองถึงอนาคตบั้นปลายชีวิต โอเคเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าถ้าเราเลือก A เนี่ย ส่งผลถึงอนาคตไกลๆยาวๆ แต่ของ V เนี่ย ปัจจุบันขณะ เนี่ยความต่างที่เราเห็นกันนะตอนนี้ ไพ่ใบสรุปที่เป็นเด็กถือไม้มหาดเล็กถือไม้หรือเด็กถือไม้เนี่ย ต้องพร้อม สแตนบายเลยนะพร้อมที่จะเรียนรู้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่แปลง อยู่ไม่ได้ แต่ของราชินีไม้อยู่ได้เพราะความรู้ความสามารถ เออ มีผู้ช่วยด้วยมีคนช่วยด้วยไม่ใช่ว่าไม่มีมีคนช่วย อยู่ได้ อ่ะ ถ้าถ้าเราเปรียบเทียบระหว่าง A กับ V เป็นเรื่องงาน สมมตินะผมสมมติว่าผมไม่รู้ว่าคุณ ตีต่างว่าเป็นอะไร ถ้า A กับ V เนี่ยเป็นเรื่องงานของที่สองที่งานสองที่เราจะเลือกที่ไหนดี อ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณจะเลือกอะไรนะ เออ แต่ถ้าเป็นผมล่ะ ผมเลือก A นะ เพราะว่าตั้งใจมีความตั้งใจที่จะเก็บเงินก้อนอยากจะมีเงินก้อน เราจึงต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรียนรู้เทคโนโลยีเรียนรู้ นวัตกรรมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราต้องเปิดโลกพร้อมที่จะเรียนรู้เพราะว่าอะไรเรามีความตั้งใจอยากจะได้เงินก้อนอยากจะมีสมบัติอยากจะมีมรดก สิบเหรียญ อ่า นี่ไง A ตอนนี้เหนื่อยไม่เป็นไรไม่มีความสุขไม่สนุกสนานไม่เป็นไร ขอให้มีเงิน และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอนี่คือไพ่ของพลังงานของนักพัฒนาตัวเอง แต่ V ก็ไม่ใช่ว่าไม่พัฒนาแต่ V อยู่ในลักษณะของ ก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้คำนึงถึงอนาคต มองแค่ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีเดี๋ยวอนาคตมันก็ดีเอง ราชินีคิดแบบนี้ อัศวินถ้วยกับสามถ้วย ขอให้มีความสุขปัจจุบันมีความสุขเดี๋ยวอนาคตมันก็มีความสุข ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากอนาคตยังมาไม่ถึงขอทำในสิ่งที่มันอยู่ในปัจจุบันก่อน อ่ะเพราะฉะนั้น สิงห์แต่ละประเภทสิงห์แต่ละคนจะมองไม่เหมือนกันละ ถ้าเป็นกลุ่ม V มองถึงปัจจุบันมองแค่ปัจจุบันเอาปัจจุบันให้มันดีอ่ะเดี๋ยวอนาคตมันดีเอง แต่ A ไม่ได้สนใจปัจจุบันสนใจอนาคต ปัจจุบันทำอะไรล่ะ ปัจจุบันเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้พัฒนาต่อยอด พัฒนาตัวเอง หวังว่า มีความตั้งใจว่าอยากจะมีเงินเก็บเงินก้อน อ่า โอเคป่ะ A มองอนาคต V เอาณปัจจุบัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร ลองดูนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดมันอยู่ที่ว่าเราวางแผนอะไรถ้าเราเลือก A เราก็วางแผนถึงอนาคตถ้าเราเลือก V เราก็มีความสุขณปัจจุบัน โอเคนะเราได้ข้อเปรียบต่างแล้วนะว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน อ่า โอเคครับจบแล้วนะราศีสิงห์ เป็นไงล่ะเราเอาแบบไหนดีผมเห็นว่ามันมีไพ่เหรียญนะ <laughs> มีไพ่เหรียญมันเยอะดีสิบเหรียญมีเงินเยอะเลยแต่ราชาไม้เนี่ยราชาดาบเนี่ย มันต้องจิตใจต้องแน่วแน่มั่นคงนะมีโปรเจกต์ที่จะทำเงินก้อน กำลังศึกษาเรียนรู้อยู่ เออ แต่ของวีเนี่ย เอาความสุขเอาอะไรไว้ก่อนเอาปัจจุบันไว้ก่อนทำปัจจุบันให้มันมีความสุขเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากัน นะ โอเคนะครับจบแล้วขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ